วันนี้ได้เวลามาดูความเก่งของสกิลตัวชิงหลงกันดีกว่า ซึ่งตัวชิงหลงเนี่ยจะเก่งขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราไปลองดูสกิลกันเลยดีกว่าว่ามันโดดเด่นอะไรยังไงบ้างสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่เลยนะครับสำหรับตัวชิงหลงมันจะเข้าเมื่อไหร่ อันเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้าเมื่อไหร่ แต่ผมก็มั่นใจว่าน่าจะไม่เกิน 3 เดือนนะครับสำหรับตัวนี้ถึงมันจะเข้าเร็วเราก็มีเพชรให้ไม่พอสุ่มอยู่ดี ดังนั้นใช้ระยะเวลาในช่วงที่มันยังไม่เข้าเนี่ยพยายามเก็บเพชรไว้ถ้าใครอยากได้นะ แต่ถ้าไม่อยากได้เรารอตัวที่มันเข้าในอนาคตเนี่ยตัวไหนก็ได้ที่เราเล็งไว้หรือเราชอบเนี่ยก็สามารถปั้นได้ถ้ามันตรงสายกับเรา อย่างตัวชิงหลงเนี่ยอันเนี้ยผมอยากจะแนะนำแบบเน้นๆ เพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างโดดเด่นทุกอย่างนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ทุกอย่าง ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลย ถ้ามันมาเร็วๆเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้เล่นทีมโหดๆเร็วๆ แต่ถ้ามันมาช้าก็ถือซะว่าในช่วงนี้คุณผู้ชมจะได้เก็บในส่วนของพวกตัวเพชรสลามอะไรแบบนี้เอาไว้คอยปั้นดาวให้น้อง เพราะว่าดาวน้องต้องปั้นให้แบบเหมือนกับตัวของปีศาจเปลวเพลิงอะไรแบบนี้เลย เพราะว่าตัวละครมันยิ่งดาวเยอะยิ่งเก่งอะไรประมาณนั้นสำหรับสกิลเบื้องต้นกันเลยดีกว่าสำหรับสกิลโดดเด่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงสำหรับสกิลเบื้องต้นสกิลแรกนะครับก็จะเป็น passive หลักๆของน้องเลย ก็จะเป็นเมื่อสวมโล่นะครับจะเพิ่มความเสียหายเนี่ยที่ทำได้นะครับอยู่ที่ 26% นะครับเมื่อไม่สวมเนี่ยจะเพิ่มการลดความเสียหายนะครับ 26% ก็คือถ้ามันไม่มีโล่เนี่ยมันก็จะได้ลดความเสียหายเมื่อเขาตีเข้าเลือดมันอะไรประมาณนั้น และทุกครั้งที่ unit ฝ่ายเดียวกันเนี่ยถูกกำจัดหรือถูกฆ่าตายนะครับจะได้รับคำพูดสุดท้าย1 stack นั่นเองนะครับแต่ละ stack ของคำพูดสุดท้ายเนี่ยก็จะได้รับโบนัสนะครับความสามารถเนี่ยอยู่ที่ 8% ก็เป็นความสามารถรวมในทุกๆด้านไม่ว่าการโจมตีอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะดังนั้นนะครับยิ่งเพื่อนตายมันยิ่งเก่งขึ้นด้วยอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนี่ยนะครับแค่สกิล passive ตั้งต้นมันเนี่ยก็ถือว่าโหดแล้วเป็นแทงก็ได้เป็นสาย damage ก็ได้ คือแบบว่ายืนได้แบบเน้นๆเลยอะไรประมาณนั้นนั่นเอง และในส่วนของสกิล ultimate ของตัวชิงหลงเลยเนี่ยก็จะเป็นสกิลสาย damage ที่แรงแบบเวอร์ๆเหมือนกัน ซึ่งสกิลของมันนะครับก็จะเป็นการขี่มังกรนะครับไปยังตำแหน่งที่กำหนดและสร้างความเสียหายทางกายภาพสูงสุดเนี่ย 400% นะครับของพลังโจมตีของเราแก่ศัตรูแต่ละตัวเนี่ยตามเส้นทางนะครับหากเป้าหมายปัจจุบันเนี่ยอยู่บนเส้นทางจะทำให้ผลักหรือก็คือ CC เนี่ยผลักมันออกไปนะครับจากตัวเราอะไรประมาณนั้นกลับไปยังตำแหน่งที่กำหนดอีกทีหนึ่งด้วยก็คือว่าผลักออกไปนะครับไปยังตำแหน่งที่มังกรมันจะไปสิ้นสุดและหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการสร้างความเสียหายทางกายภาพเนี่ยเพิ่มเติมอีก 350% นั่นเองนะครับแล้วก็จะบวกอีก 100% เนี่ยของค่าโล่ปัจจุบันของเรายิ่งมีโล่เยอะนะครับมันจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆคือ boost เน้นๆอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะดังนั้น skill มันเนี่ยคือแบบว่ามี damage นะครับแถมยังเป็น CC ด้วยอะไรประมาณนั้นนั่นเองแค่ skill ulti มันนั้นก็นับว่าโดดเด่นแล้วนะครับแถม skill ที่เป็นตัวทักษะความสามารถของมันเนี่ยก็จะโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็คือจะสร้างความเสียหายทางกายภาพเนี่ยเท่ากับ 240% ของพลังโจมตีของเรานะครับแก่เป้าหมายเดียวก็คือ damage แบบเดียวๆและก็จะมีการมอบโล่ป้องกันเนี่ย 17% นะครับของพลังชีวิตสูงสุดของเราเลยนะให้เป็นระยะเวลา 6 วินาทีนั่นเองซึ่ง cooldown มันโคตรน้อยนะครับมันใช้ได้ถี่แล้วมันมอบในส่วนของโล่เนี่ยได้โคตรจะถี่นะครับและมันเป็นโล่ที่พลังชีวิตสูงสุดด้วยดังนั้นหนาแน่นอนนะครับแล้วก็ได้ปล่อยถี่แน่นอนโคตรโกงนะครับสร้าง damage ปุ๊บมีโล่ให้ตัวเองอีกอะไรประมาณนั้นแล้วในทุกครั้งเนี่ยที่ฝ่ายเรานะครับใช้ skill ultimate เราจะได้รับ buff นะครับ Awakening เนี่ยอยู่ที่1 stack การใช้ skill นี้ก็คือจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเราเก็บในส่วนของ Stack Awakening เนี่ยได้ทั้งหมด3 stack นะครับและเราก็จะทำการปลดปล่อยในส่วนของตัวดาบเพิ่มเติมนะครับสร้างความเสียหายเท่ากับ 360% นั่นเองนะครับของพลังโจมตีเราบวกอีก 100% นะครับของค่าโล่ด้วยก็คือยิ่งมีโล่ยิ่งแรงเห็นไหมว่าตัวมันมีโล่ที่เยอะนะครับแล้วก็มีการ boost damage ที่ดีแบบสุดๆเลยนับจากโล่เราด้วยอะไรประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแถมพอเราเก็บ stack ได้ครบ3จากเพื่อนได้แล้วเนี่ยมันก็จะทำการปล่อย skill นะครับขว้างความเสียหายอยู่ที่ 360% นะครับและก็บวก 100% ของค่าโล่ที่เรามีอยู่และก็จะมีการแนบในส่วนของการป้องกันกายภาพลดลงด้วยส่วนใหญ่ทีมเราจะเป็นสายโจมตีกายภาพและตัวมันเองก็จะเป็นโจมตีสายกายภาพมันปล่อย skill นี้สำเร็จปุ๊บตัวนั้นเนี่ยจะได้รับในส่วนของพลังป้องกันกายภาพเนี่ยลดลงนะครับ 35% เป็นระยะเวลา 8 วิ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่าเก่งนะครับ เอามา combo กับตัวของปีศาจเปลวเพลิงแล้วเนี่ยลดเกราะอีกแล้วตัวปีศาจเปลวเพลิงอ่ะมันเป็นโจมตีสายกายภาพอยู่แล้วด้วยไง มันก็เลยเป็นสกิลที่แบบโหดอะชูกำลังของมันเลยก็ว่าได้ หรือว่าเป็นสกิลหากินของมันเลยนะครับ ยืนตายชาติหน้า damage ก็ดันแรงซะอีก มีสกิลฟรีเสริมไปอีกอะไรประมาณนั้น และก็ในส่วนของสกิลทักษะลับของมันนะครับสำหรับสกิลทักษะลับของมันเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 14% และโล่ที่ได้รับจากสกิลของตัวเองนะครับจะมอบ2 stack เนี่ยให้กับผู้ถือโล่นะครับก็คือในส่วนของ stack โล่ทำลายครั้งสุดท้ายนะครับ มันก็จะเป็นการนะครับเพิ่มทุกครั้งที่เราเนี่ยได้รับพลังชีวิตนะครับ หรือว่าเราเนี่ยได้รับโล่หรือจะฟื้นฟูพลังชีวิตจากอะไรก็ช่างเนี่ยมันจะเด้งในส่วนของตัวพลังชีวิตให้เราอีก 2% นะครับ ซึ่งเป็น 2% ของค่าพลังชีวิตสูงสุด แต่ว่ามันมีจำกัดนะ สามารถที่จะเด้งเลือดได้ 2% เนี่ยเป็นระยะ 30 ครั้งอะไรประมาณนั้นนั่นเอง พอครบ 30 ครั้งในการเด้งเลือดเนี่ย มันก็จะหมดไปนะครับ ซึ่งตัวตายยากแน่นอนไม่ต้องกลัว คือตัวนี้มั่นใจได้เลยว่าสกิลมันชูทั้ง damage แล้วก็เรื่องตายยากเลยนั่นเอง และสกิลทักษะพิเศษสกิลสุดท้ายของน้องเนี่ยก็จะเป็นสกิลโล่นะครับ ในสกิลนี้จะทำการมอบในส่วนของโล่ป้องกันเนี่ยให้แก่หน่วยพันธมิตรของเราทั้งหมดเนี่ยใน ตัวโล่จะอยู่ที่1นะครับ .9% นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ 19 นะ และเป็นระยะเวลา 10 วิ ในตรงนี้ทุกครั้งที่โล่โดนตีหายไปนะครับ จากพันธมิตรเราเนี่ยที่มีการโดนมอบโล่ตัวนี้ให้อ่ะมันจะมีการลดในส่วนของการ cooldown สกิลเนี้ยลดลงนะครับ 1 วินาที ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามอบให้ทั้งทีมอ่ะเวลาทีมเราโดนตีไปตีไปอ่ะสกิลนี้เนี่ยจากที่มันมี cooldown ไม่ถึง 20 วิอยู่แล้ว มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ อาจจะได้ทีๆก็ 10 วิปล่อยที 10 วิปล่อยทีอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะแล้วในเริ่มต่อสู้เนี่ยมันจะมีการปล่อยทันทีเลยนะครับ 1 ครั้งไม่ต้องรอระยะเวลาสกิลนี้คือปล่อยก่อนเลยอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะดังนั้นมันก็เป็นตัวที่เสริมโล่ให้ทีมได้ดีให้ทีมได้ยื้อได้อะไรประมาณนั้นนั่นเอง ในตัวชิงหลงเนี่ยความเก่งมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับใครที่รอไหวก็รอได้เลยนะครับผมมั่นใจว่ามันเป็นตัวละครที่คุ้มค่าที่เรารอแล้วแล้วเราปั้นได้เต็มที่เนี่ยมันใช้ได้ยาวๆแน่นอน จะเป็นตัวที่ใช้ได้ยาวๆแบบยาวมากนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำสกิลเบื้องต้นของมันอะไรประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ